สวัสดีค่ะ มื้อนี้คิดว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่นา ก็เลยเอาไอแพดมานา เพราะว่าอยู่บ้านบ่อยากเฮ็ด บื้ย บัดตะไดพี้ค่ะ ได้ขวด อยากซิดเบ็ด ได้ขวดไปหาขี้ไก่เดือน ไป ข้ามไป หม่องขี้ไก่เดือนของเฮาอยู่อีกนาหนึ่ง มาละค่ะ บัดสิพ้อ พ้อหัวปลีค่ะ เด็ดเอาหัวปลีก่อน บ่มีผู้ถือกล้องให้ เด็ดแล้วก็หมุนจนๆๆๆๆเลยจ้า โอ้ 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 ปวดหัว นี่ล่ะ ได้แล้ว มาค่ะ มานาก็มาพ้อพ่อตาพอดีค่ะ ก็เลยให้ลาวถือกล้องให้ นำมาถ่าย หมาน้อยก็แล่นนำ นี่ละ ควายขี้ไก่เดือนหลายเลย พ่อตาก็เทิงถือ เทิงยังบ่มืออาชีพ หัวแต่เคยถือให้ เบิ่งค่ะ ได้แล้ว อันยามจับก็รู้สึกอันหนักขี้ไก่เดือนอยู่ดอก แต่ว่าก็ทำท่าหนักขี้ไก่เดือนล่ะ โอ้ย ก็บ่หนักดอก หลายๆ ตั๊วค่ะ ขี้ไก่เดือนอยู่นี่ แต่ว่าตาว่าตรงนี้มัน อัน ควายมันบ่ค่อยหลาย นี่ ใส่ยาก บ่ได้ปาดมา ถือขวดได้ขวดก็ย่างข้ามมาอีกนาหนึ่งเลย เอาค่ะ ขุดๆ ไป ขุดใหญ่ๆ อันก้อนนั้นที่ขุดออกก็บ่ได้ตีเบิ่งขี้ดิน ตีเบิ่งโตขี้ไก่เดือน พ้นแล้ว เบิ่งนาฬิกา เบิ่งชุดหั้นนะ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ คิดอยากเฮ็ดก็จับขวดได้ก็ย่างข้ามมาหาขุดขี้ไก่เดือนเลยค่ะ ตาลาวก็บอกว่า อยู่นี่มันบ่หลาย มาอีกหม่องหนึ่ง ย้ายไปขุดอีกหม่องหนึ่ง เบิ่งหม่องควายมัน ลาวว่า ก็สิย้ายนำลาวนะ เอาละจ้า เนี่ย ลาวบอก ย้ายมาหม่องพี้ หม่องพี้ หม่องควายมันหลาย นี่จ้ะ ก็ย้าย เคลียร์ เคลียร์ออกก่อน ก็หลายคือลาวว่าอีหลีเด้ล่ะ นะ อุ้ย สะออนขี้ไก่เดือน หลายอีหลี นี่จ้า ดิ้นนอกๆๆๆๆ อยู่ ทุบ หลายคักค่ะ เอาแหละ นี่จ้า ดิ้นดบๆๆๆ อุ้ย ข้อยก็หนักกระเดียมอยู่ เก็บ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  ได้หลายเติบละ พอได้ซิดละ โอ้ย เบิ่งตัวนี้ดูล่ะ เอาใส่จ้า เรียบร้อย เฮ้ย เก็บใส่ เก็บใส่ ยัดใส่ ฮูมันน้อย เฮ้ย เฮ้ย มักกะเดียมแทนเจ้าของ คือบ่ย้านวะ เก็บใส่ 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 เคลียร์ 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 เฮ็ดแล้วก็ต้องถม ก้นแล้วบ่ถมเดี๋ยวน้าเลาสิด่า น้าเลา นั่นน่ะ สะออนสุดสะออนนาฬิกาเจ้าของ เฮ้ย ใส่ขี้ดินลงไปนำ ไปจ้า แล้วแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งบักนาว บักนาวต้นเดียวกินได้เป็นหมู่บ้านจ้า หลายหลายดกเลย เนี่ย ลาวเก็บบักนาว ลาวบอก บ่หาถุงมาใส่ บอกลาวว่าเอาใส่พกเสื้อบ่ได้บ่ โอ้ย ไปหาถุง เลยได้ไปหาถุงมาใส่ หล่นเต็มดินหนึ่ง กำลังเหลืองงามว่าซั่น ข้างๆ บักนาวก็จะมีกกหมากลำไยนะคะ แซ่บ แล้วก็เหม็นบักลำไยให้นำ เนี่ย ให้ลาวถ่ายให้อีก เอาตาถ่ายๆ ให้แหน่ ถ่ายแม่เด้อ แม่สิย่าง เอามืออย่าบังกล้องหั้นนะ อย่าบัง ได้บ่เนาะ ลาวถ่ายแล้วลาวก็จ่มไปพร้อมเด้ นี่เราบอกว่าอย่าเอาบัง อย่าเอาบัง ก็ยังเอาปิด โอ้ เบิ่งของเลยล่ะ เทิงอันขวดขี้ไก่เดือน เทิงบักนาว เทิงบักลำไย แล้วก็ได้ย่างไปเอาบักหัวปีพร้อม ลาวบ่ถ่ายให้ละ ถ่ายเบิ่งลาวกัน นี่ล่ะ ผู้ถือกล้องให้ สิหาเฮ็ดหยังต่อบ่เดี๋ยวบัดนี้
จักสิได้แบบใดเด้อ
เบิ่งลาวมีปาน ลาวชื่อทองปานได้เนี่ยค่ะ มีปานพร้อม เป็นเอกลักษณ์ ไปจ้า จะไปซิดแล้วจ้ะ บัดตานี้
หาซิดเบ็ดก่อน
เอาล่ะ ย่างไปคือพ้อกกบักพริก แต่ก่อนดกดกเด้อกกนี่ ก็เลยย่างไปเบิ่งกกบักพริกก่อน ไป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  อยู่ไสล่ะกกบักพริกนะ เด้ เอา งวดนี้บ่เป็น เป็นบ่ดก ไปจ้ะ ตั้งกล้องค่ะ มาแล้วค่ะ มีน้ำพร้อม ทำพิธีค่ะ ทำพิธีใส่เบ็ดจ้า ใส่ก็เอาขี้ไก่เดือนมา เฮ็ดเอง ตั้งกล้องเอง ถ่ายเอง เวียกบ่ได้ ได้ซิดเบ็ด ใส่ละ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะ เทิงจับขี้ไก่เดือนใส่ เทิงหนักกระเดียม <laughs> นั่งจ้า เอาคือเฮ็ดอยู่โดนแท้ล่ะ สั่วสิเอาขี้ไก่เดือนใส่เบ็ด เอาไป นั่งใส่จักบึดหนึ่งละ เอาแล้ว แล้วบัดนี้ บาย โยน ชึบ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกล้องนำเว้ย หน้าคือทรงจริงจังแท้วะ <laughs> จอบเบิ่งมาคักพู้นละจ้ะ นั่งอยู่ตั้งว่าโดน ปลาก็บ่กินเบ็ด แต่บ่เป็นหยัง ใจเย็น อยู่ได้เบิดมื้อ ลงทุนก่อนขี้ไก่เดือนแล้วมันต้องได้มื้อนี้ เบิ่ง เบิ่ง ลุ้นใจจดใจจ่อคัก อาจ้า ตุ๊บจ้ะ บาดสุดท้าย <laughs> กล้องตก หน้าจอแตก บ่ได้ฮอดปลา <laughs> เสียใจ <laughs> บทสุดท้ายของมื้อนี้บ่ได้หยัง